ในคนที่อายุมากขึ้น ไม่ใช่มากนะ มากขึ้นในวัย สี่สิบ อัพขึ้นไป ตอนนี้ทุกคนรู้แล้วว่าเราจะต้องเจาะเลือดนะ เดี๋ยวหมอศรินก็จะรวบรวมรายการเจาะเลือดอ่ะมาละ ที่วัย สี่สิบ อัพ ถ้าอยากตรวจเชิงลึกนะ ที่ผ่านมาเนี่ยเราก็เราคุยกันถึงผลเลือดแบบทั่วๆไปที่จะต้องตรวจนะคะ ว่าเราจะต้องตรวจผลเลือดอะไรบ้างนะ มันไม่ใช่แค่โปรแกรมตรวจสุขภาพที่ทางโรงพยาบาลจัดให้แน่นอนนะ มันจะมี เอ่อ ที่ผ่านมาเราจะคุยว่า ช่วงวัย สี่สิบ ถึง หกสิบ ปีอย่างเงี้ย เราควรที่จะตรวจอะไรบ้างในผู้หญิงในผู้ชาย ก็ไปดูไลฟ์ย้อนหลังได้นะ ทีเนี้ยมันจะมี advance ลึกไปในเชิงระดับเซลล์มากกว่านั้นอีกสำหรับใครที่แบบ concern เรื่องสุขภาพมากๆอะไรอย่างเงี้ยนะ ก็คือจริงๆในไปทริปนี้เนี่ยหมอก็ได้มีโอกาสเจอกับคุณแม่ของเพื่อนๆน้องไอคุงเนาะ ซึ่งเขาก็ตามเพจหมอศรินอยู่นะ อยู่แบบ ที่เห็นก็มีอยู่สองท่านอะไรอย่างเงี้ยนะ ก็ได้ทักกันนะคะ แล้วก็คุยถึง เอ่อ เอ่อผลเลือดที่ไปเจาะมาว่าแบบ เออ ค่า แอล ดี แอล เอ่อ total cholesterol สูงอะไรเงี้ย สามร้อยกว่าอะไรเงี้ยนะคะ แต่ว่าค่าไตรกลีเซอไรด์มันแบบ ห้าสิบ กว่า โอเค แล้วเบื้องต้นทุกคนก็ที่ติดตามหมอศรินมา สักพักก็จะคำนวณเป็นแล้วเนาะว่าเราจะคำนวณผลเลือดยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ว่าทีเนี้ยมันจะมีปัญหาตรงที่ว่า เอ๊ะ แล้วถ้าเกิดหลายคนก็ยังกังวลเรื่องของ แอล ดี แอล อยู่อะไรเงี้ย เราจะแบบตรวจเชิงลึกระดับเซลล์ยังไงว่า เอ้ย มัน วางใจได้ว่ามันไม่อันตราย เออ ฉันปลอดภัย ฉันแบบความเสี่ยงแบบต่ำมากอะไรอย่างเงี้ยนะ หรือความเสี่ยงฉันสูงมาก เออ ดู มันดูจากแค่ แอล ดี แอล ซี อย่างเดียวอะไม่ได้แล้วนะจ๊ะ ก็เราจะคุยถึงผลเลือดน้ำตาล ก็เราจะต้องตรวจแล้วคำนวณให้มันละเอียดขึ้นกว่า check up ตรวจสุขภาพประจำปีบริษัทแบบตอนวัย ยี่สิบสามสิบ อะนะ ทีนี้วันนี้เราจะคุยกันถึงเรื่อง เอ่อ เวลาที่เราไปตรวจน้ำตาล อ่ะ หลายคนก็จะ งดน้ำงดอาหาร แปด ชั่วโมงนะ อย่างน้อย แปดถึงสิบสอง ชั่วโมง แล้วก็ไปเจาะ fasting blood sugar ใช่ไหม หรืออย่างมาก ถ้าใครที่เสี่ยงต่อเบาหวานก็จะตรวจ เอช บี เอ วัน ซี อะไรอย่างนี้เนาะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราตรวจ fasting blood sugar กับ เอช บี เอ วัน ซี เนี่ย หลายคนคิดว่า เอ้า มันก็อยู่ในค่าปกติ fasting blood sugar ก็คือไม่เกินร้อยป่ะ อะไรอย่างเงี้ย หรือ เอช บี เอ วัน ซี ก็คือแบบ หก ไม่เกิน หกจุดห้า หกจุดห้า เขาบอกเป็นเบาหวานเนี่ย ฉันไม่เกิน หกจุดห้า แต่มันก็ยังไม่ใช่ วันนี้เราก็รู้แล้วว่า เออ ถ้าจะให้ดีมันควรต่ำกว่า หก แต่ว่า เอ่อ ถ้าในวัย สี่สิบ ห้าสิบ หรือ ห้าสิบ กว่าอะไรเงี้ยนะ อยากจะให้พวกเราอ่ะตรวจละเอียดกว่านั้น เพราะว่าโดยเฉพาะในผู้หญิงเนี่ย ช่วงนี้มันเข้าสู่วัยทองใช่ป่ะ แล้วก็หลายคนก็รู้สึกว่า เออ การลดน้ำหนักมันยากๆเนาะ เพราะว่ามันมีเรื่องของอะไรล่ะ ที่พวกเรารู้จักกันก็คือ insulin resistance ทีนี้ประเด็นก็คือว่า แล้วเราอ่ะ เอ่อมี insulin resistance จริงๆหรือเปล่า เสี่ยงต่อเบาหวานจริงๆหรือเปล่านะ วันนี้ก็เลยจะให้พวกเรามารู้จักสูตรคำนวณที่ลึกลงไปกว่านี้ กว่าปกติทั่วไปจากแค่เจาะเลือดแล้วที่เราคุยกันในไลฟ์อื่นๆอีกนิดหนึ่งนะวันนี้นะให้เจาะค่า fasting blood sugar งดน้ำงดอาหารไปเนาะใครที่จะตรวจน้ำตาลนะในวัย สี่สิบ up นะ ให้ตรวจ fasting blood sugar เอช บี เอ วัน ซี ก็ตรวจมาปกติ และที่สำคัญก็คือจะต้องตรวจตัวนี้จ้ะ fasting insulin นะจ๊ะ ก็คืองดน้ำงดอาหารไปแล้วก็เจาะอินซูลินด้วย ทำไมต้องเจาะอินซูลินเพื่อเราจะเอามาเข้าสู่คำนวณนะ เข้าสู่คำนวณเขาเรียก โฮมา ไอ อาร์ นะ ก็คือย่อมาจาก Homeostatic Homeostasis Model นะ Assessment of Insulin Resistance